นะคะกับพิกัดพลเมือง Csite ThaiPBS ค่ะตอนนี้สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะหาดใหญ่เนี่ยน้ำลดลงแล้วแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการช่วยเหลือและเยียวยานะคะคุณผู้ชมพาไปดูพลังจิตอาสาของคนรุ่นใหม่ที่รวมตัวกันในการจัดทำถุงยังชีพส่งต่อความช่วยเหลือกันค่ะ ที่อาคารห้องประชุมในพื้นที่สำนักงานกสทช.ภาค สี่ เป็นจุดกระจายรับของบริจาคผ่านไทย พี บี เอส ทั้งอาหารและสิ่งของจำเป็นจากทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะโดยจะมีอาสาสมัครจัดทำถุงยังชีพน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาร่วมกันแพ็คของมีทั้งข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จำเป็นเบื้องต้นเพื่อส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
พวกหนูได้มาเอ่อใส่ถุงยังชีพค่ะ แล้วก็หนูมีหน้าที่ในการใส่ปลากระป๋อง แล้วก็ในถุงยังชีพนะคะ มีแบบเอ่อครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าอนามัย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเสื้อกันหนาว ผ้าห่ม หรือแม้แต่ปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่ามีครบครันทุกอย่างเลย
วันนี้หนูก็มาช่วยแพ็คของค่ะ ใส่น้ำในถุงยังชีพ ใส่อาหารค่ะ พวกอาหารที่จำเป็น แล้วก็แบบเครื่องใช้สุขภัณฑ์ต่างๆค่ะ เพื่อที่เอาไปจะเอาไปแจกให้ผู้อุทกภัยค่ะ ถุงยังชีพถุงหนึ่งนะคะ หนูหนูรู้สึกว่าสามารถอยู่ได้หนึ่งวันถึงสองวัน หรือว่าแบบสามารถอยู่ได้สักพักหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามีอาหารครบ มีทิชชู่ มีน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบสามารถต่อไปได้หลายมื้อเลยค่ะ หนูขอให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ผู้ประสบอุทกภัยทุกท่าน ทั้งภาคใต้แล้วก็ทั้งที่หาดใหญ่นะคะ ผลที่ตามมาอาจจะแบบเลวร้ายมากๆ ของอาจจะไม่มีเหลืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ต่อเราก็สู้กันใหม่นะคะทุกคน ขอส่งกำลังใจให้นะคะ
นอกจากนี้พื้นที่สำนักงานกสทช.ภาคสี่นะคะอีกจุดหนึ่งนะที่ถูกใช้เป็นสถานที่จัดทำถุงยังชีพก็คือบริเวณอาคารศูนย์ประชุมนานาชาติค่ะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่เป็นพื้นที่จัดทำถุงยังชีพของมูลนิธิอาสาสร้างสุขและเครือข่ายจิตอาสาร่วมกันรวบรวมสิ่งของที่ได้รับมาจากการบริจาคสำหรับจัดทำถุงยังชีพซึ่งก่อนหน้านี้ทางมูลนิธิอาสาสร้างสุขก็ได้มีการจัดทำโรงครัวกลางเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่หาดใหญ่ไปเบื้องต้นแล้วโดยการจัดทำถุงยังชีพครั้งนี้ก็ถูกส่งต่อให้กับพื้นที่อื่นๆด้วยค่ะอย่างที่อำเภอระโนดอำเภอกระแสสินอำเภอสทิงพระอำเภอเทพาและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
ในวันนี้ครับก็คือเรา จะมีการทำแพ็คถุงยังชีพครับแล้วก็มีการกระจายของบางอย่างบางส่วนที่สำหรับ เยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ในตอนนี้นะแล้วก็บางพื้นที่ที่ยังไม่ได้ได้รับความช่วยเหลือด้วยครับ จริงๆมันสามารถที่จะช่วยได้เยอะมากเลยครับเช่นครัวกลางที่เราทำในก่อนหน้านี้แล้วก็ณวันนี้ก็คือแพ็คถุงยางชีพเพื่อส่งต่อให้กับผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็สำหรับคนที่ สูญหายหมดเลย นะครับก็สามารถที่จะเยียวยาให้เขาบรรเทาเป็น เบื้องต้นไปก่อนได้
เนื่องจากว่าตอนเราทำครัวกลางเนี่ยมีผู้ใจดีเนี่ยได้สมทบทั้งของสดอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยมาเยอะนะครับเราก็เลยนำในเรื่องของเครื่องอุปโภคต่างๆเนี่ยมาแพ็คเป็นถุงยางชีพนะครับตอนนี้ก็ได้ชวนอาสาสมัครซึ่งส่วนมากเป็นเด็กเยาวชนนะครับมาช่วยกันแพ็คถุงยางชีพในเรื่องของการกระจายเนี่ยนะครับเราก็ได้ประสานผ่านทางเครือข่ายต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยเรามองว่าหาดใหญ่เนี่ยความช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเนื่องจากว่าไฟของการสื่อสารต่างๆเนี่ยการสนับสนุนต่างๆเนี่ยก็ลงที่หาดใหญ่แต่ความจริงแล้วในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยกินพื้นที่ทั้งทุกอำเภอของจังหวัดสงขลาทั้งสิบหกอำเภอเลยรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยอย่างเช่นสตูลเราพยายามที่จะผ่องถ่ายถ่ายเทนะครับทรัพยากรที่เรามีเนี่ยไปยังพื้นที่อื่นด้วยที่ขาดการเหลียวแลจากการช่วยเหลือตรงนี้เราก็ได้ประสานงานผ่านทางเครือข่ายต่างๆเนี่ยที่ทำงานอยู่ให้ช่วยประเมินว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่ยังขาดความช่วยเหลือและได้ส่งกำลังไปสนับสนุน
หลังจากนี้ครับทางมูลนิธิอาสาสร้างสุขเนี่ยก็อยู่ระหว่างการจัดทำแผนช่วยเหลือในด้านสุขภาพจิตให้กับผู้ประสบภัย ซึ่งก็จะมีการวางแผนสำรวจเก็บข้อมูลความต้องการในการช่วยเหลือต่างๆครับรวมถึงประเด็นของเด็กและเยาวชน ทั้งในและนอกระบบการศึกษา ที่จะมีการสำรวจหลังจากสถานการณ์คลี่คลายแล้วครับว่ามีการตกหล่นของกลุ่มเด็กนอกระบบมากน้อยเพียงใด ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งภารกิจของมูลนิธิที่จะเตรียมแผนทำต่อหลังจากนี้ครับและนี่คือตัวอย่างเรื่องราวที่ถูกนำเสนอผ่านสายตาของพลเมืองครับจะปล่อยให้เรื่องราวสำคัญรอบตัวของคุณหายไป คุณเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการบอกเล่าเรื่องราวของท้องถิ่นเพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Csite ThaiPBS แล้วมาบอกเล่าเรื่องราวของคุณให้คนทั้งประเทศได้รับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ
ค่ะ ความช่วยเหลือจากหลากหลายพื้นที่นะคะ ก็หลั่งไหลเป็นธารน้ำใจไปสู่พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ค่ะ